สวัสดีครับผมโค้ชปูนั่นครับ Weekend Pro Tip ในวันนี้ครับผมจะเป็นเทคนิคการฝึกหลังอย่างไร ให้มันยับแตกแล้วก็เป็นรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับผมเทคนิควันนี้จะเป็นการฝึกท่า seated row ครับผมก็คือการดึงอุปกรณ์เข้าหาตัวครับผมเพื่อให้กล้ามเนื้อแผ่นหลังมีความหนาแล้วก็มีมิติที่เพิ่มมากขึ้นครับผมแต่เทคนิคในวันนี้ครับจะเป็นการฝึกในรูปแบบของ drop set นั่นเองครับผมวิธีการก็ง่ายๆครับผมถ้าเกิดคุณเคยฝึกท่าพวก seated row มาแล้วนะครับก็คือคุณแค่จับอุปกรณ์ใช่ไหมแล้วก็ยืดแขนออกไปนะครับแล้วก็บีบหลังบีบสมัครเข้าหากันนะครับผมจำนวนครั้งนะครับที่คุณใช้คือใช้น้ำหนักที่คุณยกได้ 12-15 ครั้งครับผมและเราจะทำการ drop น้ำหนักลงในทุกรอบของการยกครับผมนะครับเป็นจำนวน3 drop ด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูว่าเป็นยังไงเนาะนะครับ ก็ set up อุปกรณ์นะครับผมเลือกน้ำหนักที่คุณยกได้ 12-15 ครั้งครับ นะครับเสร็จแล้วก็ วางเท้านะครับกับตัวอุปกรณ์ไว้มือจับ handle นะครับอกเชิดหลังตรงนะครับจังหวะเตรียมหายใจเข้านะครับเตรียมหายใจเข้าแล้วดึงบีบหลังหายใจออกนะครับผมเดี๋ยวมาดูเป็นยังไงของจริงนะครับ ครบ15แล้ว drop น้ำหนักลงมาครับผม 1-2 แผ่นครับ และก็ไปต่อนะครับไปต่อ บีบหลังให้ได้นะครับ อย่าหลุดโฟกัส ดึงไว้ให้คุณหมดแรงครับแล้วก็ไปต่ออีกเหล็กนึงครับผม เฮ้ย โอ้ย นี่คือการฝึก drop set ครับผมนะครับในเหล็กที่1นะครับเหล็กที่2และเหล็กที่3คุณจะต้องฝึกจนกระทั่งคุณหมดแรงในทุกรอบของการยกครับผมเพื่อให้กล้ามเนื้อหลังของคุณมันทำงานอย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพสูงสุดครับผมนะครับแต่ยังไงก็ตามครับผมนี่เป็นเพียงแค่คำแนะนำเท่านั้น คุณจะทำหรือไม่ทำมันก็เรื่องของคุณ